măng tạc bát chắc bà Chắc tìm, tìm, tìm nó đi bát rưng mà sẵn mười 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 Ui Mình mười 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 Cái mười ย่าตัวี่า,ายเนทะ่าไหร่่ะมา,า้พบกนกต้องเป็นเา้าขึ้นไหมน้องคงจะงามบภา,าไหลบุญถลาติดใจเอาเอยำเต่าแยบโอ้ปั๊บเป็น้ะ ถากได้พบน้องตอนเป็นสาวอนใหม่นอนคงจะงามสุพภากว่าสาวใดคุณทลายมาติดใจเอายอาเมเทาปิดม,ม,ม <c oughs> ือแล้วมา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 สุดหย่อนมันะบอกพิกแลดิบอกพิก บักปีกขี่นู้นั่มเนี่ยคุยกระปใบพี่น้องเลยเยี่ยวกระปใบอุ้ยมันสิเบิ่งได้หมดเฮ้ยมักทัวกรไปบมักทัวสวนเขาเองเย้บแบบโป้ตองด้าเอาอีกจดสวนอเ้มั้งจักบาทจักไรหน้าเซนตีหน้าหัวอีกจักบาทมันมาชันเอ้ยมันจะบอกจักสวนเขาเด้อเย้ามักปีกสวนเขาอีกเอ้ยเอาละอุ้ย มันจะปนน้อยเ้ยมาบิ๊สวนเอนำเฮ้ยครับพี่น้องครยเดี๋ยบิ๊กสวนเอกยาก็ไปอุ้ยบิ๊กนู้ยอสดวนเนี้ยส่วเนี่เนีไปใส่อะไข้าสดนี้ยดีล่างข้าวล่างข้าวท่านี้จอจอยสางฮะล่างข้าวเนี้ยองจางเนี่ยท่านี้ถอกทิมตีสั่นก้อนมาหนึ่งทำเนเงินเดือนี้ยวโอ้ยยังส่ล่างข้าวเนี้ยล่างข้าวเนี้